สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนละกัน สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับ หลังเกมที่แล้วผมไม่ได้ออกมาเพื่อนๆเราชนะแบบ perfect มาก แต่ว่าวันนี้ครับไม่ได้พูดถึงหลังเกมก่อนเกมแล้วกัน ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อัปเดตข่าวสารแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็สอบถามเพื่อนๆว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับข่าวในช่วงนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกี่ยวกับตลาดซื้อขายแล้วกันกำลังจะจบแล้วนะครับ วันที่ 3 ก็น่าจะพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับผมณช่วงนี้ครับโค้งสุดท้ายที่เป็นโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาว เราปิดดีลมาได้กี่คนแล้ว 2 คนโรมาโน่ here we go ให้แล้วสำหรับดอกูนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วลองกลับไปดูได้เกี่ยวกับความคิดเห็นโดกูนะครับผมของผมเองนะครับ ผมก็กลับไปดูได้นะครับ อีกคนนึงนะครับ ผมก็ชูเสื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมน่าจะนะสำหรับตัวผมเองคือน่าจะมาเป็นในส่วนของทีม 2 ก่อนที่จะลงทีมใหญ่นะครับ ลงทีมใหญ่ก่อนไม่เหมาะครับ ยังมีผู้เล่นคนอื่นที่แบบอยู่กับทีมมานานกว่าน้องนะครับ ผมจำชื่อน้องมันไม่ได้นะครับ นั่นแหละได้มา 2 คนนะครับแล้วก็ข่าวขาออกแล้วกันอยากพูดถึงข่าวขาออกณตอนนี้ครับ ข่าวขาออก มีข่าวของมาคาร์ฟอร์ด มีข่าวของเทเรลมาเลเซียนะครับผมแล้วก็แอนโทนีที่ไปแล้วชูเสื้อแล้วชูเสื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับทางเบติสนะครับข่าวของมาคาร์ฟอร์ดก่อนละกันนะครับผมใหญ่ๆเลย อัปเดตใหญ่ๆเลยเมื่อคืนนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้นะครับผมคือจะ here we go แล้วหรือเปล่าหรือว่าเขาจะออกมาประกาศอะไรเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อคืนนะครับผมแอสตันวิลล่าของอูไนเอมิลี่นะครับผมเดินหน้าเต็มกำลังเนาะต้องพูดอย่างนี้เดินหน้าเต็มกำลังในการปิดดิวมาคาร์ฟอร์ดนะครับ ส่วนตัวนะ ไปเหอะ <laughs> ไปเหอะ ไปเลยแรชฟอร์ดคือแบบมีทีมต้องการมึงแล้ว มีทีมที่อยากได้มึงไปร่วมทีมแล้วไปเลย เป็นผลดีกับมาคาร์ฟอร์ดนะครับเขาหาที่ทางของตัวเองอยู่ณตอนนี้ครับเขาหาทีมที่ให้โอกาสเขาเล่นอยู่ ก็นี่ครับวิลล่าอยากได้ไปเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าไปแอสตันวิลล่าเขาสามารถเป็นตัวจริงของวิลล่าได้สบายๆด้วยดิวที่หลุดมาบอกว่าเป็นดิวยืมตัว พร้อมพ่วงกับสัญญาซื้อขาด ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะออกมาในแนวทางไหน สำหรับตัวแอสตันวิลล่ากับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ก็คิดว่าเข้าไปน่าจะดีนะสำหรับตัวผมเองคือดีเลยเพราะว่าณตอนนี้ครับถ้าเกิดเขาฝืนอยู่กับทีมต่อไปมันจะไม่ได้ลงเอานะครับผมมันจะไม่ได้ลงเล่นเอานะครับถ้าเขาย้ายนะครับยอมลดค่าเหนื่อยนิดหน่อย ผมว่าเขาก็มีโอกาสได้ลงสนามต่อเนื่องแล้วก็อาจจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษไหมอันนี้ไม่รู้ต้องรอดูฟอร์มนะครับต้องรอดูฟอร์มนะสำหรับตัวมาคัสแรชฟอร์ดครับ ด้วยตำแหน่งที่เขาเป็นแบบ ตัวรุกด้านกว้างอ่ะมันไม่เหมาะกับแผนของอโมริมแล้วแม่งเขาไม่ยอมปรับไง ไม่เหมือนกับกานาโช ครับเป็นเด็กที่ดีมากสำหรับตัวผมเองนะ คือเขาโดน drop นะครับพร้อมกับมาคัสแรชฟอร์ดเลยแต่ว่าด้วยเด็กมันอยากลงเล่นนะด้วยเด็กมันอยากเล่นฟุตบอลนะ มันก็พยายามปรับตัวให้กับเข้ากับแผนของอโมริม มีความขยันซ้อมมีความแบบ เฮ้ยผมเล่นตรงนี้ไม่ได้แต่ผมก็จะเล่นผมจะพยายามเล่นให้ได้ สุดท้ายก็คือทั้งอโมริมทั้งกานาโชปรับจูนเข้าหากัน ถูกไหม สุดท้ายก็คืออโมริมอ่ะลงก็ได้ แต่เล่นแบบนี้นะเล่นไปตามนี้ปึ๊บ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 ถ้าเล่นตรงนี้ไม่ได้อ่ะคุยกับดาโลไหมคุยกับ ทางมัสราอุยไหมที่เล่นวิงทั้งสองฝั่งถ้าผมออกนอกพี่เข้าในให้หน่อยนะถ้าผมแบบยืนตำแหน่งข้างนอกพี่หุบเข้ามาเล่น half space ให้หน่อยนะอะไรประมาณนี้ น่าจะมีการคุยกันแหละนะครับแล้วก็น้องมันน่าจะขยันพอสมควรนะครับทำให้อโมริมแบบยอมแหละยอมให้เขากลับเข้ามาในทีมสำหรับตัวกานาโชแต่มันไม่ใช่กับแรดฟอร์ดครับ มันไม่ใช่กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคือแบบ ผมไม่รู้สนามซ้อมนะแต่ว่าเมื่อลงสนามจริงเมื่อไหร่ มันจะมีคำว่าจ็อกกิ้งกับมาคัสแรดฟอร์ดตลอดเลย วิ่ง pace ไม่สุด pace ไม่จน ความทุ่มเทหาย แล้วก็ คือมันเหมือนสับสนตำแหน่งอะเมื่อไป ยืนตรง half space ปุ๊บ อ้าวแล้วข้างนอก ดาโลเติมใครเติมไม่จ่ายพยายามเลี้ยงเข้ามาข้างใน เล่นเหมือนตอนเล่นวิงอะครับ เล่นเหมือนตอนเล่นตัวรุกแนวกว้างนั่นคือมาคัสแรชฟอร์ด มันจึงเป็นหนึ่งสาเหตุที่เขาไม่มีที่ทางในทีมณตอนนี้สำหรับตัวผมเองนะสำหรับตัวผมเอง ก็ไปได้ดีนะ ไปได้ก็ดีเลยนะครับมาคัสแรชฟอร์ดคุณจะได้มีแบบ หาที่ทางเล่นได้น้องมันน่าจะมีหาที่ทางเล่นในแอสตันวิลล่าได้แหละคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าวิลล่ายืมไปสำเร็จนะครับแต่ก็ต้องยอมแหละผมว่ามาคัสแรชฟอร์ดยอมลดค่าเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ ส่วนดีลของแอนโทนีไปเบติส อันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าแบบอโมริมจะปั้นแอนโทนีให้เป็นแบบ ตัวรุกอีกคนนึงที่แบบโดดเด่นมีความเร็วเน้นไม่เลยครับ ตัดเลยปึ๊ดแบบเล่นอยู่ดีๆอ่ะลงสนามอยู่ดีๆมีข่าววันสองวันแล้วก็ไปเลย สุดยอดนะครับผมสำหรับตัว เขาเรียกไงการตลาดของแมนยูไม่ใช่การตลาด แผนกซื้อขายพูดอย่างนี้แล้วกันแผนกซื้อขายของแมนยูสุดยอดนะครับ คือแบบปล่อยยืมแอนโทนีได้สุดจัดนะครับสุดจัดก็ไม่รู้ว่าเมื่อไปอยู่เบติสแล้วฟอร์มเขาดีเราจะขายเขาได้มากกว่านี้หรือเปล่าสำหรับตัวแอนโทนีนะครับ แล้วก็มาเลเซียนะครับมีข่าวเหมือนกัน มีข่าวที่จะไปเหมือนกันแต่ก็ ไม่รู้สิมาเลเซียผมว่าอโมริมปั้นได้นะ มันยังเด็กอยู่อะแค่ว่ามันติดสไตล์ที่เล่นกับเอริกเทนฮากมากเกินไป คือแบบเขาพยายามเข้ามาข้างในมากกว่าออกข้างนอกด้วยสไตล์ที่เป็นวิงครับมันต้องออกริมเส้นมากกว่าที่จะเข้าข้างในแต่ <coughs> มาเลเซีย เขาเกิดมาในตำแหน่งที่เป็นฟูลแบ็กที่หุบมาเล่นใน half space ฟูลแบ็กที่หุบเข้ามาเล่นด้านใน ไม่ใช่เป็นฟูลแบ็กที่เล่นแบบริมเส้น นี่คือข้อเสียของมาเลเซียในแผนของอโมริมครับ แต่ถ้าน้องมันจะปรับจริงๆอ่ะผมคิดว่ามันปรับได้นะ ผมชอบน้องมันอ่ะน้องมันมีความขยันเล่นเกมรับน้องมันมีความขยันเติมเล่นเกมรุกแล้วก็เปิดใช้ได้นะลูกเปิดของตัวมาเลเซียเปิดใช้ได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าผมอยากให้มาเลเซีย ลองดูไหมลองปรับตัวเองเข้ากับแผนของอโมริมดูไหมเหมือนกับกานาโชครับที่แบบ ผมไม่ได้เล่นวิงผมไม่ได้เล่นด้านกว้างแต่ผมก็จะพยายามเล่นตรงเนี้ยในแผนของอโมริมให้ได้แล้วก็สุดท้ายกาน่าทำได้เหมือนกันนะครับผมอยากให้มาเลเซียแบบ ปรับ วิธีการเล่นของตัวเอง นะครับปรับวิธีการเล่นเลยแบบใหญ่ๆเลยอ่ะแบบไม่เล่นเข้าไปข้างในแล้วกูจะออกด้านกว้างอย่างเดียว แต่เขาไม่รู้เหมือนกันว่ามาเลเซียทำได้หรือเปล่า นะครับขาออกทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดถึงก็ประมาณ3คนนี้ครับก็เพื่อนๆที่เห็นอย่างไรเกี่ยวกับ3คนนี้ที่มาคาร์ฟอร์ดมาเลเซียกำลังจะไปแล้วอันโตนี่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ3ดีลนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบเรานะครับรบกวนกดไลค์คนไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนติดตามหน่อยและอย่าลืมทุกคนกดสั่นกระดิ่งติดตามไปครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนาะคลิปต่อๆไปของเราฝากเพื่อนๆไว้ด้วยสวัสดีครับ